27 มิถุนาตามสัญญาครั้งก่อนศึกแล้วแน่นอนอะไร
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโทษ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  เอ้ยลาว22 มิถุนา
เอ้า
เออ
ทำไม
เอาแล้วมาบอกอะไร27เนี่ย
<laughs> ก็22ปีที่แล้วผมบวช
เอาแล้วทำไมอ่ะ
แต่27ปีนี้ศึก
โอ้โหศึกเกือบเข้าพรรษาเลยนะ
ต้องรีบเดี๋ยวเข้าพรรษาแล้วศึกไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เอ้าถ้าศึกไปเดี๋ยวประสาทไม่ดี <laughs>
โอ้เอาว่าไปว่าไปว่าไป
เฮ้ย เอาฟังนะ
เออ
27 มิถุนาตามสัญญาครั้งก่อนศึกแล้วแน่นอนไม่หนีไปไหนทศพลลาบวชเร็วรวดทันใจ เสนอเพลงใหม่หลายหลากมากมี ไปบวชอยู่นานหลายวันว่างเว้นหัวใจผมเต้น แววเสียงดนตรีแฟนเพลงทั่วทิศ ต่างคิดหวังดีขอบคุณน้องพี่ที่มีเยื่อใย ผมยังเหมือนเดิม เอ้ย
ทศเอ้ย ทศ
อะไรพี่ออส
เหงาอยู่นานแล้ว
ฮะ
ไอ้ตรงเนี้ยพี่ชอบ
ทำไม
ขอมาได้ไหมไอ้กระอักกระอุกกระอ่วนอะไรเนี่ย
อ๋อจะทำมั่งว่างั้น
อะไรเนี่ยชอบมากเลยเนี่ย
ชอบตรงนี้เอาลองดูสิลอง
ให้ช่วยไหมล่ะ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ทำได้นะ
เอาลองดู
ผมยังเหมือนเดิม
ตายาย และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ขอเชิญตั้งนะโม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ โตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ โตสัมมา สัมพุทธัสสะ กายกรรมสาม
กายกรรมสาม
วจีกรรมสี่
วจีกรรมสี่
มโนกรรมสาม
มโนกรรมสาม
กรรมทั้งสามนี้
กรรมทั้งสามนี้
ที่พ่อนาค
ที่พ่อนาค
ได้เคยสบประมาทพลาดพลั้ง
ได้เคยสบประมาทพลาดพลั้ง
แก่บิดามารดา
แก่บิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ด้วยกายก็ดี
ด้วยกายก็ดี
ด้วยวาจาก็ด
ด้วียวาจาก็ดี
นะปัจจโยโห ตุ
ที่มีบุญคุณอันใหญ่หลวง ที่เฝ้า ห่วงลูกแต่หลัง เมื่อยังนอนแปล แม้ มิใช่ได้นา เพราะค่าน้ำนมแม่นี้จะมีอะไรเหมาะสม โอ้ ว่าแม่จ๋า ลูกคิดถึงค่าน้ำนม น้ำนมครวนชวนให้ลูกฟัง แต่เมื่อหลังเปรียบดังพื้นฟ้า หนักกว่าแผ่นดิน บวชเรียนภาคเพียรจนสิ้นหยดหนึ่งน้ำนมกิน ทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่ วันนี้ ทุกคนมีความสุขมาก รอวันนี้มา20 กว่าปี แต่เมื่อหลังเปรียบดังพื้นฟ้า หนักกว่า แผ่นดินบวชเรียนภาคเพียรจนสิ้นหยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้น พระคุณแม่
ในช่วงนี้ครับผมครับในช่วงผลงานเพลงดีๆมีความหมายกันแล้วกันครับ บวชให้พ่อแม่ ให้แด่ผู้มีพระคุณที่ป้านา การุณ พ่อได้เป็นหลวงพี่ถ้าสบายดีขอบวชประจำแม้นมีบุญนำบวชไม่สึกเลย ปลงผมพระนาคของเรานะครับผมสำหรับพี่น้องท่านใดนะมีความประสงค์จะปลงผมพระนาคก็ขอกราบเรียนเชิญได้เลยนะเจ้าภาพกันแล้วกันนะครับผมพวกเราก็ขออนุญาตบรรเลงกันตอนนี้ไปกันแล้วกันครับผม พี่โกโบราณ คนพาลนักเลงบางเห็นก็เป็นคนเก่งเพ่งเล็งรังเกียจเกียจยา โก วัยรุ่น เอาผลละบุญมาฝาก บวชรุ่นเป็นคนดื้อ โอ้คือผู้ชายที่ ดี คงได้แฟนดีพวกพ้องเธอน้องและพี่ หวังดีมาบวช รู้ โก วัยรุ่น เอาผลที่แน่นอนนากิโกลาก่อนขอลาพักผ่อนกันที ถ้าศึกเมื่อไร ก็ คงได้แฟนดีพวกพ้องเธอน้องและพี่ งานบวชงานเพลงดีๆมีความหมายจากพวกเราทีมงานวงเต็มประเสริฐศิลป์ครับผมนะกับบรรยากาศดนตรีสดๆกันแล้วกันสักช่วงหนึ่งแล้วกันครับ
ใจเย็นใจเย็นเจ้าภาพสวยๆนะครับ3 2 1ยิ้มครับ โอเคตัด
ช่วงนี้เดี๋ยวฟังเพลงจากนักร้องสาวในทีมงานครับผมนะ
มีงาน ผู้คนคงเบิกบาน หันษา วันเขามีบวชนาคได้ลูกรักเข้าบรรพชา วาสนา นำร้อง มีลูกชาย ได้ เวลา เกิดมา อายุอานามยามต้องบวชแผ่บุญวางฐานลงทุนหมุนโปร แม่ใจยังไฟปอง มองวันนั้น วันลูกชายได้ บวชสวดคาถา สมาทาน ให้แตกฉาน พันชน คอยแม่คอย คอยอุ้มไตร เข้าใจเสียงไว้พอ ทศพล ร้องแลแผ่บุญให้รู้กลางทุ่งมนทน แม่คือเป็นหนึ่งคน ทนอุ้มท้อง ทรพีให้ ต่อและดีนอกลั่นรอ ประเสริฐสิ้นรอ ฉลองงาน เงินแม่ มี ไม่มากมาย แต่มั่นใจ ต้องไม่อายเพื่อนบ้าน เรือแห่แตรวังมา ยังคงกังวาน ผู้คนคงเบิกบานงานหอมเลือง วันลูกชายได้ นาปรารถนา มาเนืองเนืองได้เกาะผ้าเหลือง ไปเมืองวิมาน
จบไปในการเพลงแล้วกันครับผมนะกับผลงานเพลงแม่คอยอุ้มไตรกับนักร้องสาว
พระคุณของพ่อ สูงพอพระเบื้องบน ลูกชายมีกี่คน พ่อ ก็ทนเลี้ยงได้ ได้ดีได้ดี อย่าพากันหนีพ่อไป พ่อ ไม่เคยได้มนมอง บวชให้คนยกย่อ ญาติพี่น้ อง ได้เห็น พระคุณของพ่อ ลูกเอ๋ยพ่อ ไม่เคยให้มนมอง บวชให้คนยกย่อง ญาติพี่น้องได้เห็น พระคุณของพ่อ ที่ได้ก่อกำเนิดมา บวช แน่ หน้า ไป
ไม่ได้ใช้ไม้เหรอ ไม่ได้ไม้เสียบเหรอ
มีพระคุณอยู่ในหัวใจ โลกนี้ไม่มีแล้ว ยังมีถึงที่สิ้นสุด มหาสมุทรยังมีฝั่งกลางหลัง คงคา อันพระคุณไหนเกินคุณแม่ บริสุทธิ์เที่ยงแท้ รักแม่ต้อง กตัญญู ไหนเกินคุณแม่ บริสุทธิ์เที่ยงแท้ รักแม่ต้อง กตัญญู
สัญญาณเข้าป่ะ สัญญาณเสียงเข้าป่ะ
หนุ่มน้อยรูปร่างใสไหลเดินตรง เข้าไปหาพระเถราพระติสสะเถระประตูมา
เดี๋ยวตรงเนี้ยป้าไม่หวั่นนักหนามตั้ง
ของเรานะครับผมนะ
ลาดโคมเหมือนอาบน้ำไปเลยครับ
เดี๋ยวการเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญบรรดาแขกผู้เกียรติหรือว่าพ่อพี่น้องนะครับผมทุกท่านที่
ใกล้ๆลูกอะไรไหม ใกล้ๆลูกสองคน
หรือว่า เวลาไม่ว่างเรื่องตรงตังไม่พอสอของขวัญ
แต่นะ ว่าที่รักเลี้ยงอยากโชว์ตัว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เชิญ
เราว่ามีเศรษฐีมายั่วมาใส่เก่งตัวแล้วว่าอยู่ที่รู้
มางานบวชปวดใจ
อยู่ไหนกันโนแฟนนา ว่าที่รักหรือไปนา ก็ไหน เขาเลี้ยงดี เขามีฟอใหญ่ อยู่นางบ้านนายปล่อยให้เงาเฝ้างาน
หรือว่า เวลาไม่ว่างหรือเรื่องตุ้งตังไม่พอสอ ของขวัญ
เธอ
เอาโทรมาเลยหาไวยพจน์เพชรสุพรรณจะเอาเท่าไหม
เฮ้ย เขาตายไปนานแล้ว
โอ้ อะไรโอ้คิดถึงพ่อจังเลย ว่าจะฝากมือเบสไปอยู่ด้วยนะเนี่ย
อยู่ใน กลองแฟนนา ว่าที่รักยังไม่อยากโชว์ตัว หรือว่ามีเศรษฐีมายั่วว่าใส่เงินตัวไว้อยู่ที่รั้ว ริมทาง เธอ
เรียนเชิญนะจ๊ะบรรดาแขกผู้เกียรติทุกท่านนะครับผมนะฮะอาบน้ำสนะกันในช่วงนี้ครับ ขยันโผล่ซะด้วย ครั้งนี้จะบวชแล้วนะ ก็ขอลา
เล่ากลางลานเรือ จากกันไปไกล แฟน
ถึงเราออกจากนงรักแต่มันไม่นานมากเลยแน่ๆกับแมนซิตี้เลออน
อะไรอ่ะ
ชายเมืองสิงห์
อ๋อ ชื่ออินเตอร์
จาดก่อนเราเวียงโอ้เพียงแรกต้องมาโหสิกรรมมาเถิดนาถ้าผิดพลั้ง ไปบุญมีพบกันชาติ
โปรดเจ้า
ฮิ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 
ประสาทนงเยา ใส่ข้าวพี่ก็ได้พอ
เชิบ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 
จากนี้วันนี
จ้าจ้าจ้า
้ พี่ไม่ถึงบางอ่อน
ฮิฮิ
แดงครับเทราดแรงๆเลยมันอาบเลยครับ แรงอีก หนักเงยหน้าไปครับ ไม่ต้องก้มเยอะ เบียร์ตรงนะครับเรียบร้อย ขอเย็นเย็นกัน แป๊บนึงครับ เอาละคราวนี้เปลี่ยนบ้างเปลี่ยนไกลบ้างครับพับหนึ่งเดี๋ยวมันบังหน้าไปนะฮะโอเคครับทุกคนยิ้มนะครับตัวเลขนี่เร็ว เอาละฮะสวยงาม
เราหมูไปสักช่วงหนึ่งก็แล้วกันนะครับผมจะประทีมงานของเคนบริษัทสิทธิ์ครับผมมีเรื่องนางรำจ๋า เรียกเข้ามาร่วมสนุกกันได้เลยนะจ๊ะเรียนเชิญเลยเด้อยาวไปยาวไป กับผลงานเพลงแรกแล้วกันในช่วงนี้กับแม่ครัวจ๋า น้องก็ลอยก็เลีย มือซ้ายหยิบส่งมามือขวาวางหากได้ลงพระแล้วมาเป็นแม่บ้านหนึ่งนางโอ้ฟ้าไม่แจ้งจัง สตรีแสนอุ่น คุณชนายผู้เป็นอย่างนี้ อกตึงตึงเนื้อตาตาพันอย่างนี้น่าหยุดเย้ายั่วยั่วนี้อยู่กับพี่เสร็จนะแม่มา เมื่อเราไม่เอ่ยแสง ขอโทษคนตัว
เธอมือมันชอบเกะ อาถูก
แล้วชาวนาชาวนาอะไรของแก มีไฟฟ้าอย่าไปพัดขึ้นมา
ไปควันใจ พี่ก็การห่วงเธอจะนอนตกแข่งความรักรุนแรงน้ำมันแดงไปคุยมา
เวลาถอยร้องเพลงด้วยเจ๊
กางเกงลีวายซื้อมาจากไซน้อยกางเกงลีวายซื้อมาจากไซน้อยรุ่นใส่แบบสบายหรือเปิดหน้าต่างมาพอพกเสียดน้องเฮ็ดแล้วอยากหัวเราะ ลืมพูดสิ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  อ๋อ ละนะ ลืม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 พูดสิลืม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 พูดสิลืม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 พูดสิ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  อ๋อ
อย่า
ดังยี่หาย
ไปงัดกันหน่อยเลย เอวมาเอวมาเอวมา
ดวงตะเวนส่องแสงยังน่าอายแต่สว่างอายรถคิดทอดเจ้าสู้เศร้าสู้แรงสร้างว่าเป็นจังใดอยากกินแต่ดอกไม้อะเอามาต้มมาบงมาสุกมาแกง
มันจะออกไปลงทงลงทางเลยละไม่ละนะ อย่าลืมเจอกับตาเสียงลอยแบกคนแบกบาทลองแบกมันน่าเสมอโย
เอวที่ใส่มาพร้อมกันมา
ใจยาวาจัง คุณแม่บอกกลัวเป็นลมไม่ได้พกมาด้วยวันนี้
กี่โมงแล้วทำไมไม่กลับผับปิดแล้วไม่เห็นมาหาโทรจิกจนมือชา ไม่ยอมแหกตาดูเวลาหรือไงเอวมา
อายกไว้สายไว้กับเราโมเคนประจำจิตแล้วกันช่วงนี้นะจ๊ะ ขอมาจัดให้เลยแล้วกันวันนี้ เอาขอเสียงนางรำหน่อยเร็ว ร้อนไหมร้อนไหม ลำสวยๆลำสวยๆนะจ๊ะ
จากนั้นขอเชิญ ญาติพี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงทราบดังนี้นะครับ ที่จะมาฟังพระเทศน์สอนนาคขอเรียนเชิญมาได้เลยนะครับ อิมินา สักกาเรนะ พุทธังปูเชมา อิมินา สักกาเรนะโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆเทวิสุงวิสุงลากนัฏฐายา ติสรเนนะสหปัญจศีล
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ศีลฆราวาสทั่วไปรับไปเมื่อครู่นี้ มีแค่5 ข้อ ศีลอุบาสกอุบาสิกามี8 ข้อศีลสามเณรมี10 ข้อ เราเป็นพระมีศีลมาก227เรียกว่ามหาศีล เมื่อเราบวชแล้วเราก็ต้องตั้งใจประพฤติปฏิบัติ ตามคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า ทำตามพระวินัย ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตั้งและบัญญัติไว้ พระวินัยที่พระผู้มีพระภาคเจ้าของเราตั้งนั้นมีสองอย่าง อย่างแรกก็ทรงอนุญาต อย่างที่สองก็ทรงห้าม อย่างแรกเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงอนุญาต เราก็ประพฤติปฏิบัติสิ่งนั้นไป สิ่งใดที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงห้าม เราก็ไม่ฝ่าฝืนทั้งพุทธกาล จะยกตัวอย่างมา เพื่อเป็นคติสอนใจให้ท่านสาธุชนทั้งหลาย คำ ศาสนาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามว่ากัสสปะ เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโส ยะถา
ครับอธิษฐานแล้วก็วางประเคนท่านเลยครับ
ทางเจ้าภาพมีทาง จะผูกแขนพระนาคนะครับ
นี่เขาพันหมดพันขมวด ตังก็ใส่ได้ใส่ในมือน่ะใส่มือหน้าน่ะ ยัดใส่มือใส่มือ ไม่บายจะให้ค่อยนั่งมา